งามคักเนาะค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ เป็นหมู่เลยค่ะ ดอกส่ำนี้เอาอยู่ค่ะ แกงได้อยู่นะ แต่น้อยกว่านี้ก็บ่เอาเนาะค่ะ ลอยเกิดจนบานดอกใหญ่แล้วเนาะค่ะ สี่ดอกเลยเนาะค่ะ หมู่นี้ อีกค่ะ เอ้า แล่นลงมาซ้ำ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ แดงน้อยเดียวนึงเนาะค่ะ เห็ดก่อใหญ่ค่ะ ดอกหนึ่งเนาะค่ะ เห็ดดอกแรกแหกหมานค่ะ เป็นเห็ดก่อใหญ่ โอ้ย พ้อเห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ บัดทีเนี่ย กำลังออกเลยค่ะพี่น้อง เพียอีกดอกหนึ่งค่ะ เอามาเก็บนำกันค่ะ งามคักเนาะค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งค่ะ งามเลยค่ะ อีกค่ะ เอ้า แล่นลงมาซ้ำ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็สวัสดีในวันศุกร์เนาะค่ะ วันที่ 14 เดือน 7 พ.ศ. 66 เนาะค่ะพี่น้อง พิกัดเก่าเนาะค่ะ โคกมะซับมงคลคือเก่าเนาะค่ะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิคือเก่าละค่ะ เอาเห็ดชุดแรกของเฮาได้มานี่ก็เป็นเห็ดก่อ เห็ดผึ้งไตไก่เนาะค่ะ แล้วก็เห็ดหน้าขาว แต่ว่าเห็ดหน้าขาวบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะค่ะ ไปพุ้นละค่ะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ ข้างในคือเก่าเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะค่ะ พุ้นละค่ะ เฮาไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆ คือเก่าเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ ดอกหนึ่งงามๆ เลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะพี่น้อง ดอกกำลังพอดีเลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดอีหยังนี่ค่ะ โอ้ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งไข่หรือว่าเห็ดผึ้งเขาค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ เอาได้ซ้ำบ่บุนี่ บ่เอาดอกเนาะค่ะ มันเฒ่า สิปาดถิ่มค่ะ ให้มันเป็นเชื้อปีหน้า เบิ่งดอกนี้ค่ะ เอาได้บ่ ดอกนี้ก็เฒ่าคือกันค่ะ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ จิกๆ นี่ มันเกิดนำก้อนขี้หินเนาะค่ะ ป๊าด เบิ่งเห็ดก่อดอกนี้ค่ะ งามคัก ใหญ่คัก เอาบ่ได้ บ่ทันได้เฒ่าเลยเนาะค่ะ เอาได้อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ สองดอก นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเผิ้งไตไก่ดอกหนึ่งค่ะ หมู่มันจักอยู่ไสค่ะพี่น้อง มีดอกเดียวก้นโตนค่ะ พี้ค่ะ หมู่มันดอกหนึ่งอยู่พี้ค่ะ <laughs> นึกว่าบ่มีหมู่นะคะ พ้อเห็ดเผิ้งนกยูงอีกแล้วค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะ แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง ซุมดอกน้อยๆก็หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าสิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกน้อยๆเฮาก็จั่งปลูกไว้เอาค่ะ จั่งซั้น ออกเบิดเหง้าเลยค่ะ ดอกส่ำนี้เอาอยู่ค่ะ แกงได้อยู่นะ แต่น้อยกว่านี้ก็บ่เอาเนาะค่ะ เฮาก็สิปกไว้ เห็ดเผิ้งนกยูงมันมักหัวหลุดไวเนาะค่ะพี่น้อง ต้องอันนี้มันได้จักหน่อยค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ พ้อเห็ดก่อตูมหนึ่งค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ อยู่ในใต้ขอนไม้ค่ะพี่น้อง อีกสองดอกก็งามเลยค่ะ ลอยเกิดจนบานดอกใหญ่แล้วเนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เห็ดสามสี่ดอกนี่ก็สิเต็มกะต่าแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ดอกนี่ก็ตั้งปานเสาเฮือนค่ะพี่น้อง หักเอาเลยเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ พี้ค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้งามงามค่ะ อันนี้เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวเนาะค่ะพี่น้อง หัวเขียวอีกดอกหนึ่งงามๆเลยค่ะ ดอกนี้ก็มาโค้งมางอ <laughs> ปานสะพานเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดก่อใหญ่ค่ะ สามดอก พู้นค่ะพี่น้อง อีกดอกที่สี่ <laughs> นี่ค่ะ อยู่ปลายมีดสาวแพรวนี่ค่ะ สี่ดอกเลยเนาะค่ะ หมู่นี่ เอ้า ปวกตัวค่ะพี่น้องนี่ ตายละ เอาจังไดล่ะ ดอกนี้งามกว่าหมู่นะคะ ใหญ่ กำลังพอดีกินเลยค่ะ ส่ำนี้ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ โอ้ อิหยังเจาะกินบุค่ะ เบิ่งนี่ แมงกุดจี่แหละคือค่ะ แต่ว่าดอกมันยังแข็งดีอยู่ ดอกนี้แฮงงามค่ะ ตุ่มๆ เลยเนาะค่ะ พี่น้อง ปีนี้เพิ่งได้เก็บเห็ดก่อฮ่มนี่ค่ะ ดอกงามพร้อม เบิ่ง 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 อีหยังอัน กัดกินบุค่ะ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็มดลิ้น มดนี่ก็กัดเก็บเก็บเลยค่ะ บ่แม่นมดลิ้นดอก มดดำน้อยๆ เนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้ก็งามงามค่ะ เอา มันมีส่งเขาไทยนะคะ ได้หลายดอกแล้ว แต่ว่าก็กีน้อยๆ เนาะค่ะ เห็ดผึ้งเขาดอกหนึ่งค่ะ ปาดขาไหมค่ะ ดอกบักงามเลย ดอกเนี่ย ขาก็ใหญ่เนาะค่ะ เห็ดนาแลค่ะ ดอกเดียว เห็ดก่อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เนี่ย แดงจึ่งขึ่งเนาะ บานกำลังพอดีเลยเนาะค่ะ ซ้ำนี่ เบิ่งดอกนี่ค่ะ แฮงดอกบักใหญ่เลยค่ะ นะ ป๊าด เบิ่งท้องยังขาวๆ อยู่ค่ะ ดอกซ้ำนี่ ตูมมันสิซ้ำใดค่ะพี่น้อง พุ้นนะ ซ้ำจานน้อยใบหนึ่งพุ้นตั๊วค่ะเนี่ย ดอกนี้งามคักค่ะ ผิดอย่างเดียวอยู่ดอกเดียวก้นต้นอยู่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็ดกอฮ่มนี่เฮาก็สิได้ดอกหนึ่งอยู่เนาะค่ะ เบิ่งทรงแล้วเนี่ย นี่ งามงามค่ะ หม่องละดอกสองดอกไปก็ยังดีกว่าเฮาบ่ได้เก็บเนาะค่ะพี่น้อง ยังดีกว่าห่างๆ แบบบ่เห็นหยังเลยเนาะค่ะ มันก็เมื่อยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถามว่าห่างบ่ก็ห่างอยู่ค่ะ แต่ก็พอได้เล็มไปเรื่อยๆ อยู่ค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งดอกนี้ค่ะ ป๊าด เห็ดผึ้งนกยูงดอกนี้ก็มาใหญ่งามดีแท้ค่ะ เบิ่งแหน่ งามคักเนาะค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงดอกนี้ โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ นี่นะ นี่กำลังเต็มที่ พอดีแซ่บค่ะ ส่ำนี้ บ่ถือว่าบาน บ่ถือว่าตูมเนาะค่ะ ป๊าด ดอกนี้ก็งามค่ะ เทิงงามเทิงอ้วนเลยค่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ บ่ใช่ว่าสิเห็นง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง แดดก็เหลี่ยมตาค่ะ เห็ดอันนี้ก็หายากแน่ บัดทีนี้มันอยู่นำเงาอันนี่ค่ะ เงาหญ้าแบบนี้เสีย จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรแล้วเนาะค่ะ แพรก็สิมาสรุปผลงานให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ เอา มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากหลายเติบอยู่เนาะค่ะ เกือบเต็มตาอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดเผิ้งนกยูงเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งไตไก่ เห็ดเผิ้งแดงเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดกอค่ะ เอา รู้สึกว่าเห็ดเผิ้งก็เริ่มออกแล้วเนาะค่ะ เฮาเข้ามาชุดแรกเฮาก็สิได้เป็นเห็ดเผิ้งไตไก่เนาะค่ะ ยังดอกงามๆ อยู่เนาะค่ะพี่น้อง เห็ดกอนี่ก็มีดอกตูมดอกบานเนาะค่ะ ดอกน้อยๆ ก็ยังมีอยู่เนาะค่ะ ถ้าว่าเห็ดกอสิวายนี่ก็บ่แม่นค่ะ ถ้าว่าสิวายเป็นหยังคือมีเห็ด ยังมีเห็ดดอกน้อยๆ อยู่จั่งซี้อยู่เนาะค่ะ แพรว่าบ่แม่นเนาะค่ะ มันสิออกรวมกันไปเลยเนาะค่ะ เห็ดปีนี้เนาะ เบิ่งทรงแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดละโงกนี่ยังบ่ทันได้เห็นจักดอกเลยเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงก็เห็นเป็นแบบหม่องละดอกสองดอกสามดอกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะ แต่ละปีมันสิออกเป็นหมู่ใหญ่ๆ หมู่ละเป็น 20 ดอกก็มีเนาะค่ะ 20 30 ดอกนี่ก็มีค่ะ แต่ว่าปีนี้ยังพ้อเป็นสองดอกสามดอกอยู่เนาะค่ะ มีเมื่อวานนี่แหละค่ะ ที่ว่าเฮาได้เห็ดเผิ้งนกยูงหัวเขียวน่ะ เป็นหมู่เนาะค่ะ 10 กว่าดอกอยู่ มีเมื่อวานนี่แหละค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็พ้อแบบห่างๆ คือเห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็ถือว่าหมานหลายเติบอยู่เนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ